ประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่ง มาตรา สามร้อยเจ็ด การยึดหุ้นของลูกหนี้ตามคำพิพากษาซึ่งเป็นหุ้นส่วนจำพวกจำกัดความรับผิดในห้างหุ้นส่วนจำกัดหรือผู้ถือหุ้นในบริษัทจำกัด ให้เจ้าพนักงานบังคับคดีกระทำโดย อนุมาตราหนึ่งแจ้งการยึดให้ลูกหนี้ตามคำพิพากษาและห้างหุ้นส่วนจำกัด หรือบริษัทจำกัดที่ลูกหนี้ตามคำพิพากษาเป็นหุ้นส่วนหรือผู้ถือหุ้นอยู่ทราบ ถ้าไม่สามารถกระทำได้ ให้ดำเนินการตามวิธีการที่บัญญัติไว้ในมาตรา สามร้อยห้า วรรคสอง อนุมาตราสองแจ้งให้นายทะเบียนหุ้นส่วนบริษัทนั้น บันทึกการยึดไว้ในทะเบียน